ต้นมะขามหวานพันธุ์ประกายทองต้นแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์ ปรากฏชื่อพันธุ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่บ้านโป่งตะเบ้าหมู่ แปด ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายเจียงแซ่เฮงเป็นเจ้าของพันธุ์ เรียกอีกชื่อว่าพันธุ์ตาแป๊ะ นางอนงค์ วัฒนชัยสิทธิ์ อายุ ห้าสิบแปด ปี ลูกสาวของตาแป๊ะเจียง ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สาม หมู่ แปด บ้านโป่งตะเบ้า เป็นที่เดียวกันกับมะขามหวานต้นดังกล่าว และยังคงเก็บผลผลิตมะขามหวานขายทุกปี ในแต่ละปีจะออกผลให้เก็บประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อปี และได้เล่าเรื่องราวอาถรรพ์ของต้นมะขามหวานต้นดังกล่าว โดยเล่าว่าแป๊ะเจียงผู้เป็นพ่อนำเมล็ดพันธุ์มะขามจากเพื่อนบ้านมาปลูก เขาบอกว่าเป็นมะขามหวานไม่รู้พันธุ์อะไร โดยเพาะเมล็ดใส่ปี๊บแล้วนำไปปลูกทั่วแปลงที่ดินที่อาศัยอยู่จำนวนนับร้อยต้น ผ่านไป ห้า ปีเริ่มออกฝักทุกต้น มะขามที่ออกจะมีรสชาติเปรี้ยว จึงจ้างรถไถมาปรับพื้นที่ตัดต้นมะขามทั้งหมดออก ทำให้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวทำนา แต่พอมาถึงต้นมะขามต้นดังกล่าว รถไถเกิดเสียไม่สามารถดันต้นมะขามออกได้ เนื่องจากสายพานขาด เลยต้องปล่อยทิ้งไว้ปีนั้นต้นมะขามก็ออกผลผลิต เมื่อชิมดูจึงรู้ว่ามะขามมีรสชาติหวานละมุน ฝักใหญ่เนื้อดี พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นำไปประกวดโดยตั้งชื่อว่ากรายทอง แต่กรรมการเปลี่ยนชื่อเป็นประกายทอง และได้รับรางวัลที่หนึ่งในงานมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากแป๊ะเจียงเสียชีวิต จึงมีการจัดงานอุทิศส่วนกุศลรำลึกถึงต้นมะขามหวานประกายทองต้นแรก โดยถือเอาวันเสียชีวิตของตาแป๊ะเจียง คือวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นวันจัดกิจกรรมสืบเนื่องมาทุกปี มีทั้งลูกหลานเกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวานมาร่วมงาน สำหรับมะขามหวานพันธุ์ประกายทองนั้น จัดเป็นมะขามหวานสายพันธุ์เบาลักษณะลำต้นผิวเปลือกออกสีน้ำตาล ผิวหยาบ ใบหนาเข้ม ปลายใบตัดหยักลักษณะฝักมีขนาดยาวใหญ่ค่อนข้างตรง กลม เปลือกฝักบาง ผิวเรียบเป็นสีน้ำตาล ในขณะที่สีเนื้อเป็นสีน้ำผึ้งออกทรายแดง และเนื้อหนาตกทราย รสหอมหวาน รกหุ้มเนื้อน้อย เมล็ดเล็ก มีช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่เดือนธันวาคม ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วเหลือต้นเนี้ย เหลือต้นนี้ก็จะฟันทิ้งนะ ตอนนั้นท่านดันที่ตรงนี้ปรับเป็นพื้นที่นาไง ตรงบ้านนี่ก็นา แล้วเหลือต้นมะขามอันนี้ไว้ว่าจะดันทิ้งว่ามันเกะกะ แต่ดันไม่ได้ ไอ้รถไอ้ที่เขามาดันน่ะมันดันไม่ได้ สายพานมันขาด จะทันก็ดับ จะดันก็ดับก็เลยเอากิ่งไว้แล้วปีนั้นก็ไม่ปลูก
ในปัจจุบันทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์มีเกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวานพันธุ์ประกายทองทั้งหมดกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครัวเรือน ในพื้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก ไร่ ผลผลิตจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ ตัน ซึ่งสามารถทำเงินให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เฉพาะผลผลิตมากกว่า แปดร้อย ล้านบาทโดยคิดมูลค่าจากเนื้อที่การปลูก สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งมีการจำหน่ายต้นกล้าพันธุ์ที่สามารถสร้างรายได้มาสู่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่ละปีนับพันล้านบาท